จี ที เอ็ม Channel นะครับผม สวัสดีหน่อยครับคุณกัน
สวัสดีครับ
เมื่อกี้จริงๆผมอัดคลิปหนึ่งลงไปนะครับเป็น คลิป React ของ จี ที เอ็ม Channel เรื่องผมอธิบายเหตุผลที่ผมยังไม่ลงคลิปไปแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นอย่ามาดราม่าใส่ผม เข้าใจ ถ้ามีใครมาดราม่าผมจะไปที่บ้านคุณแล้วก็เอาเอาไม้หน้าสาม
บึ้มแม่
เอาระเบิดนิวเคลียร์ลงบ้านเขา
ไปแล้วก็ เอาไปวางไว้หน้าบ้าน ผมจะเอาวางไว้หน้าบ้าน
จ้องจะ
แล้วก็ไม่ทำเหี้ยอะไรทั้งสิ้นนะครับผม เพราะผมเป็นคนดี โอเคนะครับผมเอาแล้วผมจากคราวก่อนที่ผมได้เล่น
แล้ว แล้วเราก็มา
Airplane สอง แบบรีวิวแบบโง่ๆแบบไม่มีอะไรเลย นอกจากการเล่นเกมเพลย์ให้ดู
ที่ลืม
วันนี้ผมกลับมาพร้อมกับเสียงระดับ epic เลย
เออเรามากับเปียโนนะครับเปียโนคุงอีซี่นะฮะ ติดตามช่องเขาด้วย
เอาพูดว่าแนะนำตัวช่องเขาใช่ผมไม่คุยโอ้มันเป็นทหารประเทศอะไรอะฮะ
เฮ้ยนี่
แกเป็นทหารประเทศอะไรดูคุณเป็นทหารอังกฤษอะเห็นไหมทหารอังกฤษ
ผมก็อังกฤษ
ส่วนคุณกัน
ผมก็อัง
เขาเป็น Royal Guard เว้ยส่วนเอ่มคุณซามดี้เขาเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ที่โดนเอ่มเราสองคนลากมานะครับผม
โดน โดนลากคอมา มาขึ้นเครื่องบิน
ทุกคนพากไปด้วยนะ สวัสดีทุกคน เอ่อทุกคนกำลังงงใช่ไหมว่าทำไมฉันถึงพาพวกนายมาที่นี่ ผมแปลผิดผมขออภัยนะผมไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้น
ไม่เป็นไรพี่ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไร
Airplane สามเกมสามดาวเพราะว่าเป็นเกมก๊อประดับสามดาวเว้ย
ไม่ใช่
เออเขาให้เรามาทำไมเนี่ยนายเป็นยอรอยกาดที่เป็นทหารอังกฤษ แล้วเขาให้เรามาทำอะไร
แล้วไอเนี่ยไอเนี่ยมาทำอะไรก่อนนะคุณผู้หญิงคนละ
เป็น นะ
เราโดนลากคอมา Robloxian State Army
หนึ่ง
เอ่อ
You can call me General อะไรแบบพอนโช
คอนโช
พอนโช
คอนโชอ่ะมาคอนโชมามานั่งข้างกัน
ผมจะเรียกเขาว่าปอนแล้วกัน
แต่
ปอน
สวัสดีครับคุณผู้หญิงที่ชื่อซอมดี้
แต่ทีนี้คือสิ่งที่คุณพูด
เขาชื่อพอนโชใช่ไหมพี่ผมจะเรียกเขาว่าผมจะเรียกเขาว่าสมสมพร
ควร เปลี่ยน
อืมเรียกเขาเราจะเรียกเขาสมพรนะครับผมไม่ใช่ ไม่ใช่พรนั่นนะครับ
อยู่ดีๆเราก็หลงเข้ามาแบบงง
เฮ้ย
เอาเหรอเออไม่ก็ผมจำได้ว่าคุณออมเหมือนถือสิ่งที่เรียกที่เป็นปืนออกมาจากกางเกงอะ
มึงรู้ไหม เฮ้ย
ๆไม่มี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 
ไอ้สมพร มึงรู้ไหมว่าถ้ามึงลากคอมาอย่างนั้นเจ๊ผมมันจะไม่จะอาละวาดนะเว้ย
แล้วอ่ะพูดเราเข้าประเด็นกันเลยดีกว่า คือเขาพูดกันแบบไม่เป็นระบบเลยนะผมจะพากมั่งนี่ คือเป้าหมายของเรา
ว้าว target เจพี่โรนัล
เขาชื่อรอนอใช่ไหมรอนอใช่ไหม
โรนัล
เขาชื่อว่าโดนัท
เราจะเรียกเขาเรียกเราจะเรียกเขาโดนัทครับพวกเราสืบสวนแล้วรู้ว่าเขาเป็นอันตรายต่อโรบ็อกเซีย ใช่ไหมพี่แปลถูกเนาะ
อ่าชาวโลอ่าชาว
ไม่
Roblox พี่พี่
เดี๋ยว
ที่ต้องแปลว่าชาว
แต่ทั้งหมด
Roblox ที่อันตราย
นี่แหละพวกเรากำลังอธิบาย
ผมเป็นแค่นัก
ชาว Roblox
นี่
ท่องเที่ยวธรรมดาธรรมดา
เซียนอ่ะอุ้ย ไม่นะ
มาจากหลัง
โอ้ไม่นะโดนัทกำลังกิน
ได้จับตัว
เอ่อทหาร
กัปตัน
กัปตันบนเครื่องบินไว้
เขากำลังจะกินกัปตันละ
เฮ้ย ไม่ นะทุกคนบนนั้นต้องดีใจแน่ๆเลยที่กำลังจะได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ดีใจ
เดี๋ยวไม่ใช่
ก็จะได้กลับไปหา Jesus แล้ว
เครื่องบินยังบินอยู่เนี่ยนะ
เอาล่ะ ยังบินอยู่ด้วย autopilot ทำให้ทุกคนกำลังปลอดภัยโหอะไรวะไม่มันนะว่ากำลังจะไปหา Jesus กัน
อันนั้นคือต่อใช่ไหมล่ะ
ใจเย็นๆก็
ต่อเอาเลยวะ
ก็คือการหยุด ronald ให้ได้
เออผมยังพกปืนไว้ในกระเป๋าเอ้ยไม่ใช่ ผมแค่พกเออสมุดเดินทางไว้ในกระเป๋า
เราต้อง หาเครื่องบินแล้วก็ ทำให้ทุกคนได้ปลอดภัยที่สุดโอเคไม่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 ครับคุณเอ่อสมพรใช่ไหมเขาชื่อสมพรหรือชื่ออะไรนะ
สมพรสมพร
สมพร
สมพรชื่อผู้หญิงเขาชื่ออะไรนะ
เฮ้ยมึงรู้ไหมว่ามึงจับกูมารู้ไหมกูลูกใครอ่ะกูลูกเจ๊หม่ำมัมนะเว้ย
เฮ้ยลูกจับกูมาได้ไงกูเป็นเอ่อทหารที่ไม่เคยขึ้นบินสักครั้งในชีวิตเพราะว่ากูทำเครื่องบินเขาตก
เอ้ยกูกำลังทำหน้าที่กูกำลังเฝ้าปราสาทของควีนหม่ำมัมอยู่นะเว้ยมึงจับกูมาอย่างเงี้ยไม่ดีเลยนะ
อ่ะ
อลิซาบีเว้ยไม่ใช่ควีนอลิซาเบธนะควีนอลิซาบีที่สอง
อ่าไม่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 ควีนควีนหม่ำมัม <laughs> ควีนหม่ำมัม
อ้าวมึงเดินเข้าลิฟต์ช้าเฮ้ยมึงเดินแล้วแท็กด้วยอ่าทุกคนตามมานะ
ความเหล็กอันมหาศาลนี่มันคืออะไรกันวะ
ทุกคนพร้อมไหมไม่พร้อมอ่ะ
อ๋อ
โอ้ไม่
ไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเอ้ยกลับบ้าน
ไม่ เร็วๆหน่อยครับคุณผู้ผมจะหลับแล้ว
โอ้ไม่
ผมจะต้องไปนอนแล้วครับ
พี่อ่าพี่ไอคิดจะไปนอนแล้ว
โอ้ไม่จริงอยู่ดีคุณนักท่องเที่ยวเขาก็จะตาย
ไม่
ไม่เลย
พี่ไม่ไม่
เฮ้ยเดี๋ยว
ยังไงพี่เดี๋ยวเขา
ทุกคน
เงินที่พกติดตัวผมผมยังไม่เอาไปคืนเจ้าของเลยเออไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงสมุดเดินทางอะ
ไอพี่ ไม่ไม่ไม่คุณคุณคุณไม่จะไปนอน
ทางจับ
ไอทีมทุกคน ไอทีม
ทีมมันตกเลย
ไอทีมไม่จะไปนอนแล้วไอทีมไม่กลัวตกเครื่องบินไงเขาตอนนี้เป็นวันสุดท้ายของการเที่ยวท่องเที่ยวอังกฤษของเขาแล้วเขาต้องกลับบ้านแล้ว
อืม
เขาต้องกลับไทยแล้ว
มึงไม่ต้องทำมึงไม่ต้องทำ secret mission อะไรหรอก
ไม่ใช่กันฉัน
อ่า airplane สามแล้วมึงเอาชุดทหารมาทำซักอะไรวะ
ดูชุดไอทิปกับของผู้หญิงกัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ military cave เรียกว่าอะไรวะ
เอ่อ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เอ่อถ้ำ
ถ้ำถ้ำของทหารเหรอถ้ำของกองกำลังทหารนี่เหรอ
อืม
That is how we put
นั่น ทำให้พวกเรากำลังจะไปช่วยช่วยเครื่องบินลำนั้นจากรอนจับโดนัทกัน
คืออะไรคือมันจะเอาเครื่องบินนี่แบบบันไฟใส่เหรอ
ไปทุกคน set up ก่อน
ฉันเอายังไงใส่ชุดเหรออ่ะใส่ชุดก็ได้เขาใส่เอามาให้
no no one ไม่มีใครขึ้นไปด้วยการไม่ใส่ อยู่นี่กูใส่อยู่เว้ยกูใส่อยู่ทำไมกูต้องใส่อีกเหรอกูไม่ใส่เว้ยเดี๋ยวกูจะตาย
โอเคใส่ก็ได้
ไอพี่ผมจะเลือกชุดฮายาตีพี่สีชมพู
อ่ะ
เออเอาเลยดิ
กูจะไม่ใส่ไหมกูใส่แล้วมึงดูกูใส่แล้วกูใส่แล้วดู
ชุดชาย
ไม่ได้พี่
กูใส่
ชาตรี
ไม่ได้นะพี่เรียบร้อยเรียบร้อย
แล้ว กูใส่แล้ว ไอ้สตีนมึงฆ่ากูทำไมวะฮะกูเสีย Robux เลยเนี่ยฮะ มึงต้องการอะไรจากกู
ไม่พี่ เขาต้องการให้พี่สกิลที่เขาเตรียมมาให้ไม่พี่ ไอคลิปกลับไทยแล้วพี่
ทุกอย่างเกิดขึ้นไว่มากเลย
ไม
ไอพี่คืออะไรคือจะเอาเครื่องบินลำนี้ไปบันไซเขาเหรอ
ไอ้ พรชัยเอ้ยดูดูกูเปลี่ยนชุดกูเปลี่ยนชุดมาสิบ Robux กูต้องเสียอีกสามสิบ Robux ค่าเหี้ยอะไร Oh my god ทุกคนอย่าลืม
อันนี้อะไรอ่ะน้ำมันหมดเหรอ
ดูเหมือนว่าน้ำมันไม่พอเห็นไหมมึงไม่ต้องไปนะ secret mission ขนาดเอิมเงินมึงยังเตรียมค่าน้ำมันยังไม่มีเลยกาก มึงไม่ต้องอธิบายมากกูรู้แล้ว
ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากแค่เดินเบี้ยวนิดเดียวเองนะ
ไอ้ใครถึงคนสุดท้ายขอให้ขอให้อยู่ดีบ้านก็ล่มสลายทำให้ไม่มีบ้านอยู่ตลอดไป
ฮะ
เขาให้เอาไอ้ energy fuels มาติดตรงนี้เพื่อเป็นการเติมน้ำมัน เข้าใจแล้วทุกคนผมบางครั้งผมจะไม่พากย์เสียงนะเพราะผมเหนื่อย
ไม่แล้วผมแค่เมาค้างเมื่อคืนแล้วผมก็สะดุดขาตัวเองหัวฟาดแล้วก็พื้นแล้วก็ตายอะ
โอเคเขา
รัฐบาลก็ปิดเป็นความลับเลยเนาะอืมรัฐบาลเป็นเป็นประเทศที่ดีจริงๆไม่รู้เลยประเทศอะไร
ไอทีมเขา
หาที่
ไอทีมเขาตกหลุมแล้วกลับไทยเรียบร้อยแล้ว ไม่คุณผู้หญิงผมไม่ยอมที่จะเป็นยาจกบ้านเรือหลายครั้งที่ตอนที่ผมพูดหลบผมถึงก่อนฮ่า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 
นี่กูได้แล้วว่า energy fuels
เย้
เป็นไง
ทำไมมันดูคล้ายๆกับเกมเกมหนึ่งเลยวะ Human Fall Flat อะ
ไป
ใครก็ได้ฝาก
เฮ้ยมึงทุกคนพี่ดูดิมีหลวงพ่อหมี
ฝากพาวิญญาณผมไปดูด้วย เออผมได้วิญญาณแล้ว
โอเคครับทุกคนเรากลับมาแล้วเมื่อกี้แชร์แชร์หน้าจอให้วิญญาณคนหนึ่งดูอยู่นะ
เฮ้ยอย่าขุดลี่
อ่าแชร์หน้าจอให้อ่าผู้สร้างเจหม่ำมัม
มาโอ้โหคุณผู้หญิงเอาไป
ผู้สร้างเจหม่ำมัมขึ้นมา
ผู้หญิงทำ obby แค่นี้ไม่ได้คุณผู้หญิงทำไมคุณผู้หญิงมันคนนี้กระจอกขนาดนี้เนี่ย
กาก
obby ว่าเพลงติดลิขสิทธิ์ shut up ผมกลายเป็นพี่คชาวีสองเพราะผมโดน strike คลิปครั้งนั้นผมก็เลยกลัวเพลงทุกชนิดตลอดมานะผม
ถ้า
อืมเราได้
ถ้าถ้าผมไม่ลงคลิปนี้
เราได้เป็นวิญญาณล่องลอยตามติดทีโพสแล้วก็ใครก็ได้ฝากเก็บปืนนั่นด้วยเออไม่ใช่เป็นถึงสมุดเดินทาง
ถ้าทุกคนครับถ้าพี่โรลงคลิปแล้วแล้วผมจะไม่ลงคลิปหลังจากพี่โรสักหนึ่งอาทิตย์แต่ว่าคลิปผมลงลิขสิทธิ์ไปแล้วนะฮะ
อ่ะ
สิทธิ์
อ้าว
ผมจะไม่ตัดอะไรออกทั้งนั้นเพราะผมรักผมขี้เกียจ อุ้ยหลวงพ่อหมี
เฮ้ยดูดิ
ฝาก ใส่เจ๊มัมมัมให้ด้วย
teddy bear มันมันมัน teddy bear เนี่ย
ไม่ จบลืมเลยไพลอตคลาร์กอ่ะรู้ว่าคลาร์กวะ
เอาที่กับเรานายนี่คือกัปตันคลาร์ก
นะ
แล้วเขาจะเป็นกัปตันให้เราใน mission นี้ ว้าว
เอาฟันเราระเบิดไปแล้ว
กัปตันบ้าบออะไรเงี้ย
ว้าว
ระบบพร้อมแล้ว ระบบพร้อมแล้วผู้พัน
มี start the engine pilot
เอิ่ม
เอาล่ะเปิดเครื่องได้เลย กำลังเปิดเครื่องครับผม เดี๋ยว กันเดินตกลงไปตายปะเนี่ย
ว้าว
อะไรเนี่ย
อ้าวคุณผู้หญิงหายไปแล้วพี่คุณผู้หญิงหาย
เสียง บอกเลยคุณผู้หญิงแบบคิดสั้นกระโดดลงมากูไม่อยากอยู่แล้ว
อ้าวคุณผู้หญิงหายตัวได้ แล้วพ่อ
แล้วกัน
ไม่นะ
หมี
ไปไหนอะ
คนชะตากรรมเหมือนผมที่เมาค้าและสะดุดขาตัวเองล้มลงไปน่ะ
หลวงพ่อหมีก็คือกัน คุณควรพอใช้ทำอะไรเนี่ย
พี่อ่าพี่อ่าอ่าสมพรเขากำลังเขากำลัง panic มึง panic อะไรน่ะ
อะไรน่ะเครื่องบินตัวนี้เครื่องบินจะปิดประตู
หลวงพ่อหมี
แต่แล้วว่าพี่มีกล้วยอีกอันนึงอ่ะ
ว้าวโอเคครับผมกลับมาแล้วเมื่อกี้อ่าเมมเต็มนะฮะถ่ายคลิปต่อไม่ได้
กัน เฮ้ยมีกล้วยด้วยอ่ะ
ไอพี่อยากให้การเดินทางที่ปลอดภัยไหมพี่พี่จงศรัทธาเจ๊หม่ำมัมซะ
เฟอร์รี่มันน่ะ
เฮ้ยมีกล้วยด้วยอ่ะแกรู้ป่ะพี่มีกล้วยอีกอันนึงด้วยอ่ะ
ไหนฮะ
หืม
ที่มีกล้วยอีกอันนึงที่บ้านเนี่ยเนี่ยมันมีกล้วยหอมอยู่ในที่บ้านอย่าคิดเลิกพวกเองคิดอะไรกันพวกเองคิดอะไรฮะ
อ๋อไม่ไม่พี่ผม
บอก
ไม่ผมได้ยินว่าพี่มีกลวยกลวย
พี่พี่บัวกล้วย
กลวยไอ้กลวยสีส้มเหรอพี่
ไม่กล้วยนี่แหละกล้วยกล้วยหอมอยู่ตรงบนโต๊ะ
ทำไมเครื่องบินอ๋อ อุ้ยได้กล้วยแล้ว
เอ้ย เอ้ยกินกล้วยกันเถอะทุกคน
พี่ผมเชื่อกล้วยไว้เพิ่มเลือดไม่ก็ติดพิษ ผมจะไม่กินมัน
ไม่ไม่เชื่อพี่เชื่อพี่กินเลยเหอะกินเถอะ
อันนี้ไงคุณอ่านนี่ไงเขาให้กินเพิ่ม
อร่อย
energy
เออกินแล้วเดี๋ยว
อยากกินกล้วยอ้า
เดี๋ยว
อ้า อ้า
หายใช่ไหม
ผมพูดไปแล้วนะพี่ผมบอกพี่แล้วใช่ไหมผมบอกพี่แล้วใช่ไหม
เดี๋ยว
อ๋อแค่ล้อเล่น
ฉันเชื่อแล้วเลยเหรอโอ้ใครโอ้ใครเชื่อ
มึงอยากโดนหมีตบหน้าไหมเพื่อน
ตาย
มึงเอากล้วยไปเลยดิกล้วยเอากล้วยแทงหน้า
เอาไวน์เอาขวดไวน์ของฉันที่กินเหลือไว้ไปฟาดหน้ามันเลยไม่น่าเลยมึงเมาค้าเลยกันสะดุดขาตัวเองแล้วหน้าทิ่ม
มึงจำคำไว้ดีนะสมพร สมพร
ไอ้ไอ้นะก็
จำคำไว้ดีนะสมพรมึงเจอเจ๊หม่ำมัมกูแน่เจ๊มันจะลากคอมึงไปนรก
เราจะวาดเจมมาไม่ล่างคนให้ดูเว้ย สักวันนะ
โอ้ยฝนตกหนักมากเลยข้างนอกอ่ะ
ต้องนั่งสินะ
คือมึงบินได้ฝนตกเขาไม่ได้บินไม่ใช่เหรอกัปตันเวนี่
นี่กล้วย
เอาล่ะทุกคนตื่นได้แล้วกูตื่นอยู่แล้วไอเวน
เฮ้ยเอออยากไปตรงนี้อยากไปอยากขับเครื่องบินบ้างอ่ะจะขับเครื่องบินแบบอ่า
ดูเหมือนว่าพวกเราอยู่ในพายุเอายี่ใครสอนใครสั่งใครสอนให้คำในพายุวะเครื่องก็ตกดิ
เอ่อ
เฮ้ยเดี๋ยวเราดู
เออ
หน้าเมื่อกี้
ผมอยากขับเครื่องบินแบบอ่าทหารญี่ปุ่นในในสงครามครั้งที่สองอ่ะ
ดูเหมือนว่ามอนิเตอร์ของเราจะอยู่ในอันตราย
โอ้ไม่นะ
หายแล้วชิบหายแล้วมึงฆ่ามาทำไมเนี่ยกูอยากกลับบ้านไม่อยากตาย
ฟัง เราจะตายเหรอ ไม่เราไม่ตายหรอกเพื่อนเพราะกูศรัทธาเจ๊มอมมากูไม่ตาย
ชะตากรรมเราก่อน
กูศรัทธาในเอเพสาม
ดูชะตากรรมกูด้วย พ่อไม่ตายแต่เริ่มละ
เจ๊มอมมา ไอคลิปผู้ศรัทธาเจ๊มอมแต่ก็ตายอยู่ดี
เดี๋ยว
ทำไมไม่เป็นคนที่ตายตั้งแต่เริ่มด้วยตั้งแต่คลิปดอแล้วนะ
ข้างนอกมันมีไม้ด้วย เดี๋ยวเขาจะให้เราออกไปข้างนอกโอ้โหอย่าอย่าเดินขยับไปไหนฟ้าจะไม่ผ่าตรงนั้นเชื่อพี่เชื่อพี่
พี่ครับพี่จะให้เราเป็น engineer gaming เหรอ โอเค
ไม่อย่าเดินยืนตรงพี่ฟ้าจะไม่ผ่าตรงเรายืนตรงตรงเนี้ยฟ้ามันจะไม่ผ่ายืนตรงที่พี่อยู่อะพี่พี่จำตรงนี้ได้อยู่
มันแย่ขึ้นเรื่อย
เห็นไหม อันนี้อันนี้อันนี้เป็นแฮกเออเดี๋ยวฉันจะซ่อมมอนิเตอร์คือไงมึงเอามือเข้าไปในใบพัดแล้วก็มือก็ขาด
ๆเดี๋ยวซ่อมมอเตอร์เลยคือที่จะทำทำไร ไม่ใช่กับตันลวกแล้วเฮ้ยอ่ะเรียบร้อย เขาให้เราตามเขาไปไม่ใช่เหรอ
นี่นี่ยืนยืนตรงนี้ฟ้าจะไม่ผ่าเลยเห็นไหม
ไม่มีเขาให้เราตามเขาไปเขาให้เราตามเขาไปตามเขาไปตรงไหนอะ
ไม่ไม่อย่าอย่า กันดูพี่ดิพี่ยืนอยู่ชิวพี่ไม่โดนฟ้าผ่าเลยอะ
พี่เราตามเขาไปอะไปไหนอะ
เราอยู่บนนี้แหละ เราไม่เราคงไม่ไม่สาบชาติชั่วได้ปล่อย
พี่ ผมไม่มีโลวะ เขาอยู่ไหน เขาเขา
โอ้
เมื่อกี้เห็นอะไร
เขาให้เรา
ยหาไปแล้ว
ไหลลงไป
cover
เมื่อกี้เห็นอะไรไหลลงไปแวบๆนะ
กันกันอยู่ตรงพี่กันอยู่ตรงพี่กันอย่าเดี๋ยวตกมายืนตรงพี่
เขาให้เราตามเขาไปนะพี่
ไม่เป็นไร เรา เดี๋ยวเราจะลอยคีย์โพสขึ้นไปบอกเทพเจ้าสว่ามึงหยุดฟ้าผ่าใส่กูได้แล้ว
ดูดิไม่โดนฟ้าผ่าเลย
ถ้ามันโดด
ไม่ใช่อยู่ดีฟ้าผ่ากลางหัวตาย
ไม่กับตันไอ้นั่นอยู่ไหนอะไอ้สมพรอะ
สมพรไม่ตกไปแล้ว
เขาให้เราตามเขาไปนะเขาอาจจะโดดร่มอยู่ก็ได้
หวยโดดล่มอีกอะไร
เอ้ยมึงลองตามเข้าไปดิ
อ่าโอเค
มอนิเตอร์ซ่อมแล้วคุณซ่อมได้ไงคุณตกมาข้างล่างแบบวิแรกละ
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าว
ดูดิ
เขารอดจากความเขาปฏิเสธความตายจากเจ๊บอกบ้องอย่างนั้นเหรอ
ดูดิ เฮ้ย
ทำไมเจอมันไม่ลากคอแกลงนรกทำไม
กันนั่นอะไรอ่ะกันนั่นอะไรอ่ะ
อ้าอ้าใครมาเล่นอะไรน่ะอ้า
เอาไม่นะพระเจ้าซึ่งเขาไม่ยอม
อีปิกบอสไฟ
เขาเสกไม่เหี้ยอะไรลงมาวะเนี่ย
ทางนี้กัน
โอ้ยเขาบ้าอ้าวอะไรน่ะเขาสร้างกำแพงไฟไฟวอลไฟวอล
ฟิก เข้าไปข้างในเดี๋ยวเราตามเขาทำอะไรดูดูทุกคนนะครับอย่าคิดลึกทุกคนดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขัดรองเท้า
ขัดรองเท้าเออเขากำลังขัดรองเท้าอยู่
ขัดรองเท้าพี่
ไอรอน
ไปหมด
เดี๋ยวจริงโอเค
ทุกอย่างโอเคไหม
เกตตันไปไหนแล้ว
เออ
อ๋อ ฉันขอโทษนะ
เออนะแต่ที่
ฉันไม่รู้ว่าอะไรพูดว่าอะไรอ้าวเกลตันหายพี่มองแล้วหน้าต่างเกลตันหายไปแล้ว
นี่ เออ แล้วไม่มี ไอ้นี่มันไอ้นี่มันเพ้อเจ้อครับกัปตันไอ้ กัปตันครับช่วยจับมันไป
ไอ้สมพรมันเพอเจอร์มันเพอเจอร์
เอาให้โรงงานอะไรสักหน่อย เพ้อเจ้อมันจับ
โอ้ ไม่เป็น
คนต่างถิ่นมาทำงานอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้เป็นทหารด้วย
สมุดขาตัวเองตกลงไปแล้ว
เฮ้ยพี่หนาวว่าเลยที่ผมเอาผ้าพันคอมาด้วยเนี่ยผ้าพันคอของเจ๊หม่ำเมาอ่ะ
เดี๋ยวแล้ว
เดี๋ยวเปลี่ยนไหม
นี่ผมมี
ซีรีส์ที่ดีนะ
นี่นี่เห็นไหมผมมีนี่มันยังผูกรองเท้าเชือกรองเท้าไม่เลิกเหรอ
เดี๋ยวผม
เฮ้ยมึงลองไปยืนข้างหลังมันดิ
เดี๋ยวพี่ พี่เอาไป ผมมี ผ้าพันคอของเจ๊หม่ำเมาได้แหละดูสิ
ในที่สุดเราถึงเยี่ยมเอาล่ะทุกคนเราจะถึงแล้วไม่มีแค่ผมกับกันคุณผู้หญิงนั่นตายไปแล้ว
ไอทีมก็กลับไทยแล้ว
แล้วกูล่ะ
แล้วแล้วก็ไอเอ่อนักโดยสารคนนั้นเขาถูกเอ่อ เขาถูก
เออเราเมาเราแค่เมาแล้วสะดุดเท้าตัวเองแล้วหน้าทิ่มตายแหละไม่มีอะไรหรอก
ถูกหลุม โอ้โหทำไมตายได้อนาถขนาดนี้ อ่ะผมจะใช้ภาษีทางเกตมาเข้าไปในห้องกัปตัน
เออแล้วก็อย่าลืมเก็บปืนให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมเก็บปืนให้เราด้วยเออหมายถึงสมุดเดินทางน่ะ
เรา
โชคดีนะนะ
อ๋อเดินทาง พี่
เดี๋ยวเขาให้เรา
พี่พี่ไอผู้โดยสารเขาบอกให้เราเก็บปืนแล้วแล้วเขาบอกให้เราเก็บสมุดเดินทางไว้ด้วย
เอ้ยเดี๋ยวเขาให้เราทำอะไรเนี่ยเออเอ้ยมันยังฝูงเราไม่เลิกไม่
เออ
เราอยู่เราอยู่ในเครื่องบินหาใส่
ไม่เลิกอีกเหรอ เราตอนนี้พวกเราอยู่ในเครื่องบิน
ชีส
เอาล่ะดูเหมือนเราโน่ปิดทางประตู
พี่ ผมกินแล้วผมเผลอกินกล้วยแล้วกล้วยผมหาย
ชีส
ให้ ชื่ออย่างอะไรเนี่ย I want to do this my whole life แปลว่าอะไรวะ
ฉันอยากจะทำนี่มาตั้งแต่มาตั้งแต่เกิดแล้วอะไรอย่างงี้
เราควรแล้ว
เอาไม่นะโดนัท
ฉันแบบมันแบบฉันอยากจะทำสิ่งนี้ตั้งแต่เกิด
ว่าเราสามารถหาอะไรที่เปิดประตูได้ไหม
คำไม่เกียร์มันแบบฉันอยากจะทำสิ่งนี้ตั้งแต่เกิดแล้ว
ไม่ได้
ใช้ชีสเปิดประตูดิใช้ชีส
ชีส ชีส
When you call
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้พี่กดไปที่คอแล้วมันก็ติดเฉยเลย
ปัด
เดี๋ยวไม้มันหลุดลงมาเอง
ว้าว ภาพสุด epic
ว้าวทุกคนว้าวโอ้โหมี
ว้าว
มีอะไรก็ไม่รู้
อะไรมัน อะไรมันดิ้นอยู่ตรงนั้นอะ
โอ้ โดนัทจูโนนัท
นี่เต็มเลยอะ
อะไรมันดุกดิกดุกดิกอะ
อะไรคุณโดน คุณโดนคุณโดนัทเขาจะทำอะไรน่ะ
อ๋อหนู
อะไรนะ
ค่ะโอ้โหหนู
เฮ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
เขากำลังเต้นท่าเวิร์มอยู่พี่
โอ้ยงั้นเราไม่ต้องช่วยเขานะ
อะไรวะเนี่ย
เราต้องช่วยทุกคนจากเครื่องบินนี้ก่อนเดี๋ยวเราให้กูช่วยยังไง
อ่าแก้มัดแก้มัดเอา teddy bear แก้มัด
เราก็เลยงงว่ามึงมันเอาของเยอะขนาดนี้มาได้ยังไง
แค่วิ่งชนอ่าใช่แค่วิ่งชน
ไม่ไม่อยากจะรู้เฉยว่ามึงไปเอาเชือกเยอะขนาดนี้มาจากไหนวะผ้าด้วย
แค่แค่เราอุ้ยมีเด็กด้วยแก
พี่เด็กน่ารักอ่ะ
แกมัดเด็กได้ลงคอทำไมแกทำอย่างนี้ไอ้เลว
โอ้ เออ แกกลับไปทำ
แกไม่มีสิทธิ์วัดเด็กอย่างนั้นนะแกแย่มาก
กัปตัน ทุกจะปลอดภัยหมดแล้วจาก
มึงด่าเขาว่ากากเหรอไอ้อะ
ดีมาก แต่ว่ายังเหลือทางพี่ขอเป็นคนเลือกพี่ขอเป็นคนคุยด้วย
เหลือกัปตันและไอ้ไอ้ข้างหลังไม่ขัดรองเท้าแล้วเดินมาเหรอสไลด์ขัดรองเท้าเหรอ
เดิน เออ
กลัวมากเลยอ่ะ ลองไปยืนหลังเขาอีกรอบสิ
ฮะ
นี่ต้องอย่างงี้ต้องอย่างงี้ คิดเรื่องดีๆได้ไหม
เดี๋ยว ไม่พี่แอบพี่ช่วยเขาขัดรองเท้ายังไง
เออ แปลกๆเออ
เราเราช่วยเขาขัดรองเท้าอยู่
เดี๋ยวโรนัล แอบเป็นฮีโร่ล่ะพี่ไปเลยไป
นี่นี่นี่ พี่อยากนี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเราจะเป็นฮีโร่ต้องทำอย่างนี้ก่อนเลย
เออ มันไม่ได้เลย
ฉันจะฉันจะทำเองฉันจะต่อสู้เพื่อเทพเจ้า
อาเรียผมไม่ใช่ผมไม่ใช่พันยี่โลผมไม่ใช่พระเจ้าลอยได้อี
ไหน เอาล่ะพูดเชื่อนะโรนัลโดเปิดประตูไอ้สัตว์มึงกูจะยิงมึงแล้วเดี๋ยวกูจะให้
อ่ะ แต่ได้
แล้วกูจะฆ่าน้ำมึง
กูบอกให้มึงเอาปืนของกูมาไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
สามารถทำให้มัน ผลได้
ไอพี่พูดในสาขาเราว่าเขามีปืน
เออ
ไหนเขาไม่เห็นมีปืนเลย
โอ
ในอ่าพาสปอร์ตเขาที่ตกหลุมไปแล้ว
เออศพผมอยู่ที่สนามนู่นอ่ะ
ไปกับตันไปเถอะเฮ้ยกันอย่าหลบมัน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 ซีนกำลังซีเรียสฉันไม่ พวกนายไม่เข้าใจอะไรเลย นายถอยมาอย่าโกรธ พวกนายทำให้ พวกนายทำลายแผนของฉันฟังสิ่งที่ฉันกำลังจะพูดต่อไปนี้นะ เอ่อ it's over มันเกิดอะไรขึ้นโรโน มันทำไมมันเกิดอะไรขึ้นกับนายทำไมนายต้องทำแบบนี้
ผมยังไม่ได้กดอะไรเลย
แป๊บนึง ตอนฉันยังเป็นเด็กทุกคนชอบบูลลี่ฉันตลอดเลย
อ้าว
มัน
ไม่ฟันก็คือล้อเลียนมันอะมัน problem ไม่มีใครที่นั่น
แล้วฉัน
มันมีปัญหาไม่มีใครช่วยเลย สิ่งที่ฉันต้องการก็คือเพื่อน
ฉันแค่อยากได้เพื่อน
เพื่อน
We can be your friend. You don't have a friend because you're crazy. เอาไหนดี
อ่า we can be your friend
Can be your friend.
No no นะไม่ต้องทำแบบนี้เลยพวกเราสามารถเป็นเพื่อนคุณได้
<laughs> เราช่วยคุณ
เราสามารถช่วยคุณได้เพื่อนเหรอ
เพื่อนเหรอ แต่ทำจริงๆเหรอ
พวกเราอยากทำ ไม่กูอยากพูดเอาตัวรอดเฉยมึงรีบพาเครื่องบินกูน่าแล้วใช่ พวกเราสามารถเป็นเพื่อนคุณได้เพราะนายเป็นคนดี ในจริงๆแล้วนายเป็นคนดีฉันไม่รู้ว่าฉัน นายช่วยฉันได้หรือเปล่าแต่ฉัน ทำอะไรอะไรมาเกินพอแล้ว You're right. It's never มันไม่เคยสายเกินไปที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องโรนัลเฮียกูเจ็บคอ
เร็วๆครับผมจะไปนอนแล้วผม
เราออกไปจากที่นี่ด้วยกันเถอะ โอเค
ผมนอนไปแล้ว
โอเค I will
โอเคฉันจะฉันจะกลายเป็นคนดีให้ได้เลย
ว้าว
ไอ้กัปตันไอ้ไอ้สมพรข้างหลังก็เที่ยวมาก
หยุด เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นไรอ่ะ เป็นอะไรฉันทำไมกัปตันไม่มีหน้าวะ
เออวะ
เขาโดนเขาโดนเอาถุงแปะหน้า
จุด
ฉันรู้สึกดี
ฉันรู้สึกว่า
ไอ้ฉันรู้สึกไม่ดีเลย
รู้สึกเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นแบบนี้ไม่ได้เราต้องเป็นเพื่อนกับเขาเราต้องเป็น rainbow friend กับเขา
อะไรนะพี่
เรียนบุฟเฟ่
ผมเห็นเขาล้มลงไปแล้วเขาก็ลุกขึ้นมาแล้วเขาก็ล้มลงไปอีกรอบหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ ยไฟเขาเจอเขาเขาเขาเครื่องบินแล้วอย่าเพิ่งขับรองเท้าดีกัน เดี๋ยวแล้ว
มัน กันอยู่ในห้องแล้วห้องกำลังไฟไหม้
ไฟไม่ในวงกลม
ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้ว
ไม่มีเวลาแล้ว
เครื่องบินจะระเครื่องบินจะระเบิดเฮ้ย
มึงหยุดขัดรองเท้าก่อนเพื่อนมึงหยุดขัดรองเท้าก่อนอันดับแรกอะ
โอ้ พาวิญญาณตรงนี้ไปด้วย
เอา เอาพาราชูตไป
กูออกจากเครื่องบินไม่ได้
มันคืออะไรวะ
พา
พารา
อ๋อ
กูไป
ชูตไป
ร่มชูชีพ
ทำไมพี่ใส่
พากูไปด้วย
แล้วคุณล่ะนี่ไง
พ่อพันแล้วคุณล่ะ
ก็เดี๋ยวเพื่อนมึงหยิบกระเป๋านะเพื่อนหรือมึงมันขัดรองเท้าหรือหรือไม่มีมือหยิบ
คุณเราไม่ไป ฉันจะช่วยรอยโน่แล้ว
ตับ
ไป
ตับตับตับ
ช่วยกับ รันแล้วมันไม่มีเวลาแล้วรีบไปก่อนที่มันจะไม่ทันรีบไป
เอากูไปด้วย
เอ้าเอาเฮ้ยเอาเอากูหายเอากูหายเอาดิไงว้าวโอ้
ปากกัวปากกัวปากกัวเราต้องหนีจากที่นี่เดี๋ยวตามนายาโกะ เดี๋ยวมันไปยังไงอ่ะอ๋อทางนี้ ปึ๊บทางนี้ปึ๊บ
นี่มันปลากลัวชัด
ปึ๊บเออ ไปกระโดดกระโดด
โดนเหรอ โดนเหรอ
เอาเปิดเพลงดีมอนเลย
ดรีม
Sing me that sing me that sing me that sing me โอ้โห ทำไมพอกระโดดลงจากอะไรอย่างนี้เรานึกถึงเพลง Dream On ตลอดเลยเฮ้ยดูเหมือนเราจะเห็นเครื่องบินแล้ว
เสียง
ใส่วะโอวี่เราเห็นอุ้ยบินไปที่เครื่องบินแล้ว เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง
เฮ้ยทำไมเราใส่ชื่อร่มชูชีพแปลกๆวะ
ใส่ข้างๆ
ช่างมัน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 เอออย่างน้อยวิญญาณดวงนี้ก็ก่อหลังมึงไปเลยแล้ว
ไอทีมกูจะไปเก็บพาสปอร์ตมึงแล้วนะมึงอยู่บนพาสปอร์ตอยู่ที่เครื่องบินใช่ไหม
เออปืนกูอยู่แถวนั้นเลย
อะฮะ
เปิดนะ เปิดเหรอ
ข้างล่างมินุกำลังยืนเต้นให้กำลังใจ
เออ
ตื้อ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 แต่คนเฮ้ยอยากดูนุ้เต้นว่ะพี่ดูนุ้เต้นดิ
พวกเราอยู่
ตื้อตื้อตื้อ
เจนได้ epic มากเลย
เต้นด้วยสิเพื่อน
ตื้อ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 
อ่าอ่า
โอ้ยโอ้ยตัวเนี่ย
เต้นกับลูก
มาเต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วย
เฮ้ยตันท่านี้น่ารักอ่ะแต่ไม่มีตังค์
อืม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 
อ้าวเดี๋ยวกำลังเต้นโอ้
ไหนเกิดอะไรขึ้นนะ
อ้าว
Thank you for saving my dad
เอกกับตันยูเมดิต
เฮ้ยกัปตันพวกเราทำได้เดี๋ยวใครมันเข้ามาตอนที่กูจะจบวะเริ่มกัน ใช่ฉันทำได้ขอบคุณที่ช่วยชีวิตฉัน แต่
แต่ และเจอเรา
แล้วผู้พันหายไปไหนล่ะ
แล้วผมสมพรล่ะ
เดี๋ยวเรามาบอกพูดเขา
เดี๋ยว เรื่องสมพร
ไม่มันชื่อพรชัยไม่ใช่เหรอ
สมพร
สมพร
ดูดูเหมือนดูเหมือนว่ากับผู้พันจะเป็น จะยอมเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยพวกทุกคน และพวกเขาก็เป็นฮีโร่ขอบคุณมากสำหรับการช่วยชาติทหาร ใช่กูช่วยชาติ ฉันรู้จักฉันรู้ว่า พรชัยกำลังภูมิใจและเขาต้องอยู่ในสักที่ใช่เขาเขาเขากำลังไปรอเล่นภาคสี่อยู่
สมพร ผมอยู่กับเขาเนี่ยแหละ ผมอยู่กับเขาเนี่ยแหละไม่เป็นไรหรอก
อ้าววันนี้ไอทิปอะไรไอทิปอะไรไอทิปเนี่ยแปะเอาผ้าไอทิปแปะใส่เอาผ้าไอทิปแปะใส่ Good ending
ผมอยู่กับเขาด้วย
สามชนะ
โชคดี
โอเคครับตอนนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
คุณรู้ไหม คุณนั้นเคยตาย คุณเคยตาย เคยตายแต่ลืมไป คุณเคย